อัปเกรดข้าวไทย เป็นข้าวคาร์บอนต่ำ สร้างโอกาสใหม่ในตลาดโลก ติดตามได้ใน NIA InnoTrend อี พี นี้ค่ะ ข้าวและการบริโภค ข้าว พืชเศรษฐกิจของไทย ที่สามารถสร้างรายได้การส่งออกเป็นลำดับต้นๆในอุตสาหกรรมเกษตรของประเทศ นับเป็นหนึ่งในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่ประชากรโลกมากกว่า สามจุดห้า พันล้านคนต้องการ ในปี สองพันยี่สิบห้า ทาง ยู เอส ดี เอ หรือกระทรวงเกษตรสหรัฐอเมริกา มีการคาดการณ์ว่าโลกของเราจะมีข้าวโดยประมาณมากถึง ห้าร้อยสี่สิบสองจุดศูนย์ ล้านตัน ซึ่งหากมองมุมของอุตสาหกรรมนี้ ถือเป็นเรื่องปกติของการบริโภค แต่ถ้าหากมองในมุมของสิ่งแวดล้อม การปลูกข้าวได้นำมาซึ่งผลกระทบแฝงที่หลายคนไม่เคยรู้ อย่างการปลดปล่อยก๊าซมีเทน ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจก สาเหตุหลักของภาวะโลกร้อน ข้าวและก๊าซมีเทน ทุกคนรู้หรือไม่ว่าวิธีการปลูกข้าวแบบดั้งเดิมโดยเฉพาะนาน้ำขังที่เราคุ้นเคยกัน อาจกำลังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมโดยที่เราไม่ทันคิด เพราะเมื่อนาข้าวถูกปล่อยให้น้ำท่วมขัง ดินในนาก็จะอยู่ในสภาวะขาดออกซิเจน ส่งผลให้จุลินทรีย์บางชนิดผลิตก๊าซมีเทนออกมา ซึ่งก๊าซชนิดนี้ถือเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มีความรุนแรงมากกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง ยี่สิบแปด เท่า งานวิจัยยังระบุว่าการปลูกข้าวเพียงอย่างเดียว ปล่อยก๊าซมีเทนคิดเป็นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกทั่วโลก ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียว สำหรับประเทศไทย ภาคเกษตรกรรมถือว่าเป็นหนึ่งในภาคส่วนที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูง โดยคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ และมากกว่าครึ่งมาจากการปลูกข้าว นั่นหมายความว่าหากเราสามารถปรับวิธีการผลิต ลดการใช้น้ำขัง หรือใช้นวัตกรรมการทำนาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มหาศาล ข้าวคาร์บอนต่ำที่ลดการปล่อยมีเทนในกิจกรรมเกษตร กำลังกลายเป็นโอกาสใหม่ในตลาดโลก เพราะในปัจจุบันการค้าระหว่างประเทศ โดยเฉพาะในสหภาพยุโรป หรือ อี ยู กำลังให้ความสำคัญอย่างมาก กับการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ทำให้สินค้าเกษตรที่ปล่อยคาร์บอนต่ำมีความต้องการสูงขึ้น นี่จึงไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจครั้งใหม่สำหรับประเทศผู้ผลิตข้าวอย่างไทย ที่จะยกระดับข้าวคุณภาพสู่ตลาดโลก คำถามคือ แล้วเราจะลดคาร์บอนได้อย่างไร วิธีแรกคือ ปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง หรือ เอ ดับเบิลยู ดี ที่จัดการน้ำให้มีทั้งช่วงเปียกและช่วงแห้ง วิธีนี้ลดการปล่อยมีเทนได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ วิธีที่สอง คือการใช้ข้าวสายพันธุ์ใหม่ อย่างเช่น พันธุ์ แอล เอฟ เอช อี ในจีน ที่พัฒนาให้ปล่อยก๊าซน้อยลง อีกวิธีคือจัดการฟางและตอซังหลังเก็บเกี่ยว โดยไม่เผา แต่ไถกลบหรือนำไปใช้ประโยชน์อื่น ช่วยทั้งลดมีเทน และเพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน และสุดท้ายคือ ใส่ปุ๋ยอย่างเหมาะสม ให้ตรงตามระยะการเจริญเติบโตของข้าว ก็ช่วยลดการสูญเสียธาตุอาหารและลดก๊าซได้เช่นเดียวกัน ทั้งหมดนี้คือก้าวสำคัญของเกษตรคาร์บอนต่ำ ที่จะช่วยให้การปลูกข้าวยังคงเลี้ยงโลกได้ โดยไม่ทำร้ายโลกไปพร้อมกัน เอ็กเทค Connect นับเป็นหนึ่งโครงการจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ NIA ที่ร่วมกับพันธมิตรหลายภาคส่วน เพื่อยกระดับการผลิตข้าวไทยด้วยเทคโนโลยี และนวัตกรรมจากสตาร์ทอัพเกษตร โดยมีเป้าหมายคือช่วยเกษตรกร เพิ่มผลผลิต ลดต้นทุน และรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่ง เอ็กเทค ได้เริ่มนำร่องแล้ว ห้า จังหวัดด้วยกันได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ยโสธร อำนาจเจริญ เพชรบูรณ์ และพัทลุง ซึ่งได้มีการทำงานร่วมกับเกษตรกรกว่า ห้าสิบ กลุ่ม โดยนำเทคโนโลยีใหม่เข้าไปช่วยตั้งแต่เตรียมดิน จนถึงแปรรูป และทำตลาดสู่เวทีโลก เอ็กเทค Connect จึงเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้ข้าวไทย ไม่ได้แค่เลี้ยงคน แต่ยังขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรมและความยั่งยืน ติดตามรายการ InnoTrend Next Step ประเทศไทย ผ่านเทรนด์นวัตกรรมได้ทางช่อง YouTube NIA Channel และทุกช่องทางของ NIA ค่ะ